สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องตุกสาวลาวชำเหนือ Channel มื้อนี้ก็มาเฮือนอายกับเอื้อยนั่นเองเนาะทุกคนที่อยู่บ้านหองแซงเนาะเป็นลูกของอันแม่ป้าแม่ป้าหรือว่าแม่ตู้เอ็มที่น้องตุกมาหาตลอดหั้นเนาะเป็นที่เป็นเอื้อยของพ่อไผ่เนาะทุกคนเนาะเพิ่นไปบวชมื้อนั้นน้องตุกบ่ได้ไปเนาะทุกคนเพราะว่าน้องตุกบ่มีรถซึ่งมื้อนี้เพิ่นสิออกมาแล้วก็เฮ็ดขอนให้ไอ้จั่วเนาะทุกคนเนาะ เฮ็ดคอนให้จั่วออกมา แล้วก็เป็นมัดแขนตามฮีตคองประเพณีเนาะทุกคน เล็กๆน้อยๆแต่อบอุ่นดีเนาะทุกคนมื้อนี้ก็เพิ่นพามาเนาะทุกคน นี่นี่กำลังยกหม้ออบเลย
ไม่ใช่เตานี่เอาบ่
เมื่อกี้อันเฮ็ดหม้อแกงทางนั้นก็เลยว่ายกมาใส่เตานี้เออ
เออเตานี้เตานี้เออ เออมันสิสุกไวก่อนเนาะ
อืม แปลงดีๆ เออ
เพราะว่า
ว้า
กันกันอยากคนให้มันคักนะ
ดูทางคนเนาะบ่ย้านล่มเนาะ
เออเมื่อกี้มัน
ครับ มักแซ่บๆจะแซ่บขนาดนี้
โอ้แม่นบ่ได้พูดข้างหน้า
หายโรคหายและพยาธิทางหมู่บ้านและข้อเขนทั้งกำเว้นและสิ่งชั่วหายเจ็บเนื้อเจ็บโตเจ็บแข้งเจ็บขาขอให้เจ้าหายซะเน้อเจ็บขาและปวดท้องทุกที่ห้องเจ็บในตัวทางปวดหัวและปวดไหล่ไหวใจเจ้าหายนี้ให้เจ้าอยู่สุขสบายดีทั้งเฒ่าทั้งแก่คน
มัดแค่แหละ
คนตกอย่าได้ดงไปหนา
บ่ใส่หน้า
ไป ตอนต่อไปเจ็บไปเจ็บ
แม่ใส่นี่แหละใส่น้ำลูกมันแหละ พอดีแม่เหยียบ
มามาเฮือน
ใส่บ่นั่นแหละไอ้สุกเออ
เจ้าขี่ขานขนาดอยู่มีแอ แอ เพียงแข้งคงเป็นยอดควันเจ้าจึงนี้หนอกคงเป็น
งานน้อยๆแต่อบอุ่นดีเนาะทุกคนตามฮีตคองประเพณี
วันเจ้าจึงนี้มามาท่านวันดังป่วยวันเจ้าจึงนี้นำมอยมวย
นี่แหละอยู่เวียงจันทน์
มันคือแล้วเนาะ บ่ว่าอีลี่นะยามาจบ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  เด้เด้เด้เอาแล้วนะ
มีแต่ฟูงามๆเด้
คนรงคนราบ
คนคนงคนลาบแม่นหนาวเฮงมื้อนี้นะ
ชำเหนือน่ะ
แม่น
ชำเหนือวันนี้หนาว
หนาวเฮงเลยมื้อนี้นะ
สั้นกันสิง่ายไปอยู่ชำเหนือเวียงแก่น
ไปแม่ กันยาเราไปยาม
ตายล้วนเนาะยามหนาวอันช่วงอาเมือหันตายรถ
อันนี้ตั้งตั้งให้ที่จานนางบอก
ตามตาม
เออ เด้อยู่หันดิ
ใส่
เดี๋ยวจะจะเฮ็ดพุด
ก็คือบ่แบ่งก่อนนะผู้เฒ่า
เอาอันเอาบ่ออัน เอาบ่ออันอยู่ในห้านเบ้หันเอาออกมาใส่ให้เราดัง เออ อยู่บ่อยู่วันในตัวฐานะอันมันมีบ่
ลาบหมูอ่ะลาบเป็ดลาบไก่
ลาบหมู
ราบนะ
ลาบไว้นะ
ก็เดี๋ยวเอาเมื่อแล้วมันลงมายังเห็นเลย
เอาอันบอกที่ไปเลย เต็มที่ได้มื้อนี้เขาต้องซอยเต็มที่เขา
ซอยที่ที่
ซอยทีที
อีน่าว่าอันเอออีจี้ว่าอันห่อขาวห่อน้ำเมื่ออันเอาอบไป
เพราะว่ามีอยู่อันนั้น
ปานเพอซีบุมานี่แหละ
ย่านเมียบ่ให้มา
บ่เขาบอกไปเบี้ยนเครื่องแล้วก็มาเพราะว่าทางน้อยมันมีเป๊ปซงเป๊ปซี่อยู่หั่นน่ะ
ทรงสีบ่ได้มา
ญาติเขาสิยกขึ้นรถใหญ่อยู่หั่นเขาเอารถใหญ่มาใส่เอารถไดเฟินเป็นแต่ไหน
โอ้อยู่ใส่ก็คือกันแหละว่าว่าจะอยู่หันดอก
แต่ว่าทางใหญ่หั่นเอาน้ำเอาอันนั้นใส่ได้ทางใหญ่หั่นจอดเล็กใส่ได้
เออรถนะเห็นรถนะ
ไปแล้วนะ กำลังคาให้ลาบอยู่
พอได้ไปเปิ้นเดินเข้าตากันตีกัน
เออฟุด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 
เข้าให้มันเข้าแล้วนะตานะ
แต่เขาละผู้งามจะเลยไปเฮ็ดใส่ตาค่อยบ่ได้
บริสิทธิ์หน้า
สิทธิ์นงสิทธิ์หน้าหยัง
บริสิทธิ์หน้าติ
บ่หน้าธรรมชาติล้วนแล้วประสาทลงธรรมชาติลง
บ่หน้าเฮ็ดหน้าเข่งหน้าตึงหน้า
บ่ตุ้ยอยู่แล้วไป
สิบเสือตัวเอง
บ่มันอันนั้นได้อัน
ใส่ปลาแดกเลยเนาะลาบ
โอ้ยอย่าเอามือมาตรง
เนาะไปไปไปใช่นะ ตั้งใจให้ว่าเบิดเลยสับเปิ้น เบิดเลย
จางจางหลายเนาะ
อย่างไรก็เกลือม้วยใช่เลย
น้ำปลาใส่
น้ำปลาใส่เกลือใส่ปลาแดกใส่เค็ม
แล้วก็ซีมอีก
มักนาวดิ
จังไดชิม
ซิมแล้วว่ะ
มักนาวเอามาตึม
ปรุงใจใจซิมแล้วว่ะ
คนกับคนมา
พวงมีเศษหิมะตก
ปัจจ้าสือมาใหญ่ซองอีก ซองหมด เมื่อนั้นเดือนเดือนสี่นี่
บักโก้
เออเดือนแล้วนั้นป้าทุก
บ่ว่าส่ง
เดือนนี้นะ
แม่นว่าอะไรยังไง
สิแซ่บแล้วเบิ่งแต่คนคนเนี่ย
โอ้แซ่บอย่างคนคนซิมบ้างซิมซิมซิม
ได้ว่าอยากจ่า
อย่าหันน้ำเลย
อืม
หลายมือนั้น
แซ่บ
เอาขึ้นบ่ได้
ใส่ข้าวคั่วจนเบิด
เข้าดังเหรอไม่รู้ด้วย
พอดีแล้วนะ
เกลือวะ
เออ เกลือ
บ่ตามตา
เอาทานใส่อันเตานึ่งเตาอีกไป
มันชิ
ไปลูกไป
ต้องครัวว่ะ
เออที่มันตัวเอาเอามีทานติดอยู่หันแล้วดูราคาหม้อข้าวเอา
ต้มแล้วเนี่ย
เอาน้ำใส่หม้อนึ่งเด้อ เอาข้าวเย็นโจ๊กใส่น้ำเลย
ส้มแล้วเด้ยังวะ
อืม
มันมันเค็ม
ใส่หอมเจียวแดง
มันเป็นลาบบูดเด้อต้มใส่บักนาวหลาย
ส้มโพดมันบอก
บ่พอดี
พอดี
พอดีแล้ว
พอดีใส่ผักใส่หอมข่อยก็ว่าเจ้าให้ซื่อดอก
ไปให้ได้สุก
ข่อยใส่น้ำตาลเจ้าก็ได้ไป
ชิมมัน ชิมอีก
เป็นไงเด้อแซ่บบ่
อืมแซ่บ
เออ
ไปเลย
อื
ใจฟ้าวเอาอันนี้ใส่ก่อน
อืมมันกลืนแล้วบัดเนี่ย
อันนี้ก็สาว
มันเกิน
โอ้ยบ้านเกิดอย่างยังหอมอยู่ดิ
เกินอยู่ใส่เขาแซ่บแล้ว
ยังหอม
อืมหอมบักละ
เอาเอาใส่ผักเด้
สาวสาวสาว
มีใส่น้อยหนึ่ง
อืมใส่แล้วเอาไว้ห้วยน่ะ
พอแล้วอันนั้นใส่
อืม
สุดท้ายเอาไว้ผักซีโรยหน้า
หลายมัน น้ำมัน มันนะ มันออกมา
แซ่บแล้ววันเนี้ย
บ่เอาอย่างวะกูสิเก็บเอาให้นี่
มาเอาจานมาใส่จานใส่
อันนี้คือว่าหน่อยเนาะ
แล้วก็แพ็ค
ใส่ซอยตึมอ่ะ
เออ
หอมหน่อยด้วย
บ่ว่า
เอาเอาถ้วยน่ะ
บ่เอามาซอยอยู่หั่นเลย
เอาถ้วยเพื่อ
แซ่บแล้ว
มาแล้ว แล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คมา
อืมแพ็กเอาก็แพ็กมาแพ็ก
เพิ่งแม่มึงบอกมึงมาก่อนให้อันนะเห็น
นี่อบไก่ อ๋อน่าแซ่บ
ตับตับเลยมึงอ่ะ
ลูกหลานในบาบาที่สู่ขวัญให้ ให้มี
ทุกคนพิธีสู่ขวัญน้อยๆของอายเนาะหลังจากที่บวชมาแล้วเนาะทุกคนเนาะเนี่ย
อายุมั่นขวัญยืน เหตุจะได้มาผ่านบ้านมาได้มาเบียด อาปีจังไห้อย่ามาแก้มาทัด การบวชนี้เพิ่น มีแปดบวชเด้อ
มาเด้อมาร่วมกัน
เพิ่นว่าบวชลิ้นบวชลองบวชของประเพณีบวชหนี้สงสารบวชผ่านเข้าสุขบวชสนุกตามเพื่อนบวชเพื่อนศาสนาบวชบวชหาของลิ้นอันนี้มีแปดบวชย่อเข้ามามีสองบวช บวชโดยศรัทธา บวชบวชโดยบ่มีศรัทธา อันนี้ลูกหลานได้บวชเป็นไอได้อาทิตย์หนึ่งก็นับว่าตั้งมกตั้งใจ
ตามฮีตคองประเพณีเนาะ
ได้เข้าไปรับ การศึกษาเรียนอบรมศีลธรรมครับได้พบศาสนาเมื่อได้อบรมมาแล้ว มาปฏิบัติได้สร้างครอบครัวเหตุจังใดให้มีอยู่มีกินเนี่ย มีสี่ข้อเพียรพยายามเอาใจใส่บ่ลังเลใจอันนี้สำเร็จ เห็นอย่างกะยาสร้างครอบครัวกะยาก็ต้อง ให้มีสี่ข้อเพียรพยายามเอาใจใส่บ่ลังเลใจมาก็ว่าเฮาผู้หนึ่งสร้างครอบสร้างครัว ให้มีอยู่มีกินเฮ็ดอะไรจะมีอยู่มีกินอันนี้ก็ได้พบหมายได้พบอบรม คำ สอนของศาสนามาปฏิบัติศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนาแบบสอนให้ดีให้ชั่วสอนดีสอนชั่วกันเป็นศาสนาศาสนาแปลว่าคำสั่งสอน สอนดีสอนชั่วกันมันอยู่ในศาสนา อันนี้เอิ้นว่าศาสนา ในลูกหลานทั้งสอง เท้าเฉลิมใจเท้าเฉลิมผล อาทานเด้นี่ก็ได้ได้อบรมศึกษาร่ำเรียนมาแล้วก็ขอให้ก็ไปฝึกประพฤติปฏิบัติแม่นจะสร้างครอบครัวก็ตั้งอกตั้งใจแม่นจะหาอยู่หากินก็ตั้งมกตั้งใจบ่ลังเลใจแต่เพียรพยายามไปเรื่อยๆพยายามไปเรื่อยๆโลกอันนี้มันหมุนหมุนหูได้ในไหนหูได้ว่ามันมันค่ำมันมืดมันค่ำมันมืดมันค่ำมันมืดโลกแผ่นดินเนี่ยหมุนอ้อมตะเวนอ้อมตะเวนเนี่ยหมุนหูหูได้ว่ามันมันมันมืดมันแจ้งมันมืดมันแจ้งหมายความว่าหอกหนึ่งหอกหนึ่งสรณังคาสามิทุติยัมปีตติยัมปีพุทธังธัมมังสังฆังอายุวัฒนังเตติวจังยาวนิพานังสรณังคาสามิ
เปิ้นเปิ้นลูก อันส่วนเอาลูกค้าเข้าออกนอก
ยันทุนิมิตังอวมังคลัญจโยจมานาโปจักกุณัสสะโตปะ
แม่เฒ่าเอา
มัดแขน
บ่เห็นแล้ว
ทุกคนผู้นี้เด้ออายของตุกเด้อซื้อสลืมเนาะตอนนี้กำลังมัดแขนเลย
แม่มาทางนี้แม่ เออ กวดนี้หากวดนี้ดีกวดเขาดีกวดเขา
มาเออเส้นหนึ่งดูตุเฮอลูกเส้นหนึ่งลูกจะเอามามัด
เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
เออ
ตุ้ยออกนั่งขนาดน่ะ
<laughs> อย่าดวงเอาตุยไง
ก็จะจื้อโดนไหน
ลืมไปบ่
เออเอาเบิ่งแท้ๆเออ
ไปไปแม่นป้องรอแม่นท่า
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
เฮ็ดจะข้าม
อยู่พลพะเนา
คุณพะเนา
เออ
เรียนจบละ
จบแล้วจบได้สองปีแล้วเดี๋ยวตู
ไปเฮ็ดเวียกละเออ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
จะเอาผัวเด้อวันนี้
อาอวยพร
แม่จะบ่มา
มาไอ้เลยมา
ให้อยู่ดีมีแรง
อ่ะ
แม่บ่ได้มา เอาไว้ดองไอ้เลิมก่อนแม่จังสิมา
เขาเออเอาลูกมีไฟดอนตั้งคำไฟดำตั้งแก้วผูกคอต่อแขนเอาลูกเอาหลานนับแต่นี้มานาคานี้มาเนอให้สุอยู่ดีมีเฮียงการเจ็บจะได้การไข้จะมีไปแม่นป้องลงแม่นทางขึ้นหรือให้มาหาหรือให้ได้ไข้ได้ให้เป็นนับเป็นไปนะ
เอาลุง ขึ้นเธอได้เงินหลายๆเด้
ให้อยู่ดีมีเฮียงก็ขึ้นขึ้นแล้วนี่
ดีมีแห้งมาเลยดีแล้ว
มามึงมาเนี่ย
มาเข้ามาเขียนเอา
เอ้ย หากวดนี่หากวดนี่ดีกว่าเขาดีกว่าเขาเออเอาลุงมีไฟดอนตั้งคำไฟดำตั้งแก้วผูกคอโตแขนเอาลูกเอาหลานให้สู้ไปมันป้องรอแม่นท่าเฮ็ดจะพานมันจะต้องขึ้นเดือมาให้ให้ได้นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนให้มีสู่มีแฟนอันดีอันงาม
อยู่ดีมีแห้งเด้ อให้สู้ให้หมาน
อุ้ยเกินเธอมีสู่มีแฟน
อันหางอันมีนับแต่นี้มื้อหน้าคำนี้มื้อเนอ
สงสัยอยากกินดองลูกแล้ว
ให้สุอยู่ดีมีแฮงเด้อสงสัยกูจะกินหัวหมูแล้ว
มัดแขนก่อน
มีหามีมาหาได้
ขึ้นดังๆหน่อยแม่
เออ
เว้าดังๆได้ดู
เบาดังๆแน่
อะไรบอก เมียมา
โอ้เมียไปเวีย
เรียน
ยังมีได้บัดนี้น่ะ
ไป โอ้
เจ้าเป็นนายคนได้บัดนี้น่ะ
อีกนั่นแหละอีกอีก
ใส่มือ
ได้นางได้นางเกอผู้สาวงามก็ดีแล้วนะเนี่ย ตัวเบียพี่
แป้งไม่ได้ไป
เด้อกินข้าวเด้อมากินข้าวกันเด้อ
ยังค่ะยังค่ะแล้วก็ถามแล้วคุณ
ยังค่ะคนอยู่
โม โทนี่สุจีอิม
จีจีบักแบงไปใส่คือบ่เห็น
อิ่มอิ่ม
ปานไหนเปิ้ลสิมาอาจอยสิมา
เป็นที่เป็นมาง่าย
มันอาบน้ำ
นะ
น้องที่เป็นมาง่ายไม่คือ
เมาแล้วเต้นเลย กินข้าวแล้วเลยกินเบียร์ได้ไหมเมาแล้วละเมื่อไม่ได้
คนเมื่อกี้ไปงานนั่นมัดแขนอายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ พาน้องสาวมาสอกสื่อแนวอยู่แนวกินตอน ตอนค่ำเนาะทุกคนเนาะตอนค่ำกับตลาดนี่เพิ่นก็ขายแล้วอาหารการกินคือตอนตอนสวย ที่น้องตุ๊กเคยทายเด้อทุกคน ยำจีน ยำจีนเป็นตาเสียบอยู่ มีเครื่องขายบักหลายอาหารการกินมีเกือบทุกอย่างเลยเด้อทุกคน กินอะไรเลยล่ะ เยี่ยมมาก น้ำหวาน เสื้อบลิก ซื้อแนวปิงแนวนั่นก็ได้อู้สมผัก ขายจังไดก่อนนี่
ตรงสิบพัน
สมผักปูอ่ะ
แม่
เอ่อเอาอันนี้ ถุงนึง
อันเดียวกัน
โดย ค่าเสียหายเอาสิบพันกีบเนาะทุกคนเนาะ แม่ขาดให้ไตวะ
บ่มาแม่กะสี
ไทยกาซีโอ้โดย ไปเด้อ ปีกเป็ด จะเสียขนาด
เอาวัว
คนกำลังมาสื่อของอยู่ของกินเลยเนาะเพราะว่าเป็นโมงที่แบบเลิกเวียกเนาะทุกคนเจ็ดแปดโมงเนาะทุกคน อาหารการกินบลาย ประเภทออกหลามอบ ปิ้งเป็ด แซ่บๆแค่นั้น มัน ขายยังไงเนี่ย ตัวนึงหกสิบพันโอ้ คนโตก็ขายปะ ถามก่อนวันนี้อิ่มแล้ว ว้าอืมมันคัก
ขอบใจเจ้า
ขายยางละเท่าไหร่ไหมคะ
อย่างละสิบพันเจ้า
ยางละสิบพันหรอ
เอาข้าวหาพัน
ไม่ได้เอาเงินให้เด้อลูกเด้อ เข้าหมดแล้วเด้อ
เขาหมดบาทเดี๋ยวไปซอกซื้อค่ะ
บอสอันเอาข้าวย่างมาไปตอง เท่าไหร่ ห้าพันห้าพัน
ขายยังในเกาะ
อันบ่มีเนาะ
โอ้หมกหมกหมกตัวไก่ แกงขี้เหล็ก
คนนั้นเพิ่นห้าพัน
เอาคักๆเป็นตะเซฟ โอ้ยทุกคนมาหอทองละเด้อ คือน้องตุ๊กไปส่งน้องสาวซื้ออันของกินอยู่ตลาดเนาะพาน้องไปเพราะว่าน้องหากันย้ายห้องไปอยู่นั่นก็เลยยังบ่ทันรู้ ว่า ตลาดอยู่บ่อนเด้อเนาะทุกคนเนาะก็เลยพาน้องไปส่วนน้องตุ๊กหันได้ได้ไปอัน งาน งานมัดแขนของอายเนาะทุกคนเนาะที่ไปบวชเนาะทุกคนแต่ว่าตอนงานบวชหันน้องตุ๊กบ่ได้ไปเนาะแต่ว่าเพิ่น เพิ่นซิกออกมาแล้วเพิ่นมัดแขนแล้วก็น้องตุ๊กก็เลยได้ไปมัดแขนเพิ่นเนาะทุกคนเนาะก็เลยว่า เก็บภาพบรรยากาศในงานมาให้ทุกคนเบิ่งหน่อยนึงแล้วก็พวกเพิ่นกำลัง กินกันอยู่แหละทุกคนแต่ว่าน้องตุ๊กกลับมาห้องเนาะเพราะว่า เป็นผู้หญิงผู้หญิงอ่าขี่รถกลับคนเดียวอันตรายเนาะต้องเฮาอยู่เมืองหลวงเฮาต้องมีสติให้กับตัวเองเนาะทุกคน คือ การเดินทางเฮาขี่รถไปขี่รถมาหั้นนะย้านหนึ่งก็ย้านโจรสองมากะ กับดึกกับค่ำหั้นแหละอันตรายหลายอย่างเนาะทุกคนย้านโจรมาถีบเอารถบ่อ่ะสิ่งนี้เฮามัน ก็คาดเดาบ่ได้เนาะว่าทุกคนคาดเดาบ่ได้ ว่ามันจะเกิดขึ้นมื้อเด้อซึ่งเฮาก็ต้องมีสติกับตัวเองอ่าไปมาอันเดินเดินการเดินทางเนาะ ก็ต้อง save ตัวเองให้ดีที่สุดเพราะเรามาอยู่พี่เราก็อยู่คนเดียวนั่นเองเนาะทุกคน ซึ่ง การเรียนของตุกหันก็ จะเริ่มเรียนท้ายเดือน ท้ายเดือนสี่เด้อทุกคนช่วงนี้น้องตุกก็อาจจะมาหา พี่น้องยามพี่ยามน้องเนาะทุกคนเนาะอาจจะบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดก็ตั้งแต่โดนมาก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปปานใดแต่ก็จะอัปพยายามอัปลงให้ทุกคนได้เบิ่งนำกันเนาะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวน้องตุ๊กคิดฮอดอย่างหนึ่งที่อยู่บ้าน จะไปหาหน่อทุกคนเอ้ยอยากไปหาหน่ออยากไปหาหน่อหวานเนาะแต่ว่าอืม ตัดสินใจมาเรียนแล้วก็เรียนเนาะ เรียนเฮ็ดให้มันสุด อยากเรียน ความฝันหนึ่งที่อยากเรียนแต่ตอนนั้นที่แบบ ที่แบบว่ามาเรียนอยู่เวียงจันทน์หั้นนะถ้าว่าแม่ฮักมีทุนให้ตัวเองหน่อยหนึ่งก็สิเรียนไปพร้อมกันแต่โดนหั้นแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่บังเอิญบ่มีทุนเนื่องจากว่าเรียนซ้อนกันสามคนเนาะคือสามอ้ายน้องซึ่งเดี๋ยวนี้อะน้องตุ๊กก็พอแบบอ่าค้าขายอันเดอใดหั้นนะน้องตุ๊กก็เลยอยากมาเรียนเพิ่มตัวเองทักษะตัวเองตื่มเนาะทุกคนอืมก็นี่แหละทุกคนที่ว่าน้องตุ๊กมาเวียงแต่ส่วนมื้อนี้ล่ะความสนุกของมันน่ะมีหลายเนาะคือน้องตุ๊กไป <laughs> หาจุรุ่นเอื้อยแล้วก็สังคมที่แบบน้องตุ๊กอยู่ที่แบบเอ่อคนที่รู้จักน้องตุ๊กหั้นนะน้องตุ๊กอาจจะบ่ได้เข้าไปหายูทูบเบอร์หลายๆท่านเนาะก็บางครั้งน้องตุ๊กก็ย้านไปเป็นตัวถ่วงให้เพิ่นเนาะบางครั้งก็อ่าคือน้องตุ๊กเฮ็ดคลิปก็บ่ช่างเฮ็ดคลิปปานใดเนาะทุกคนเนาะการเว้าการว่านั่นก็คือน้องตุ๊กก็จับบางครั้งนี่น้องตุ๊กก็คิดได้น้องตุ๊กเป็นคนที่บ่ช่างเว้าเนาะทุกคนเนาะเว้าหยังก็ย้านผิดเนาะทุกคนก็เลยว่าย้านแบบไปถ่ายคลิปนำกันแล้วก็ย้านเป็นภาระให้คนอื่นหลายก่อนที่จะแบบนำความฮาไปให้เนาะทุกคนเนาะนี่ล่ะอืมมื้อนี้น้องตุ๊กก็กลับมาฮอฮอดห้องแล้วเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้มีผู้สาวงามๆหลายๆคนเนาะคือเป็นหมู่ของอันเอื้อยไผ่แด่แล้วก็เป็นเป็นหมู่ของจุเอื้อยอยู่แถวนั้นเพราะว่าน้องตุ๊กก็รู้จักเขาเจ้าได้แหละแบบก็แซวกันมาน้องตุ๊กก็มาอยู่เวียงเมื่อก่อนหั้นก็หกเจ็ดปีเนาะทุกคนเนาะอืมก็มาแล้วเพิ่นก็ท้วงเราบางคนเขาก็ลืมเราสินะเราก็ไปอยู่บ้านตั้งสองปีแล้วบางคนก็จะอาจจะลืมเราเนาะแล้วก็กลับมาเราก็จะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนั่นอะคนก็จะอืมลืมเรานะทุกคนกะนี่ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบน้องตุ๊กถ่ายอ่าลูกของป้ามาให้รับชมเนาะที่แบบไปบวชแล้วก็เฮ็ดงานมัดแขนเล็กๆน้อยๆแต่ว่าอบอุ่นดีเด้อทุกคนส่วนคลิปนี้น้องตุ๊กก็สิลาทุกคนไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวลาวชำเหนือเด้อบ๊ายบาย